วันนี้เรามาเก็บมะม่วงเพื่อไปทำมะม่วงดองกันนะคะ เราจะนำมะม่วงที่เราเก็บได้มาล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นเราจะนำเกลือนะคะ มาคั่วบนกระทะประมาณ ห้า นาที แล้วเติมน้ำเปล่า ต้มน้ำเกลือประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ให้เย็น ก่อนนำมาเทใส่โหลดองมะม่วงนะคะ ภาชนะที่เราใช้ในการดองมะม่วงนะคะ ควรผ่านการฆ่าเชื้อด้วยความร้อนมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราปิดฝาภาชนะให้สนิทนะคะ แล้วพักทิ้งไว้ในห้องอุณหภูมิประมาณ หนึ่ง เดือน หลังจากนั้นเราจะนำมะม่วงที่เราดองไว้เสร็จแล้ว มาปลอกเปลือกนะคะ นำมาหั่นให้เป็นชิ้นพอดีคำ เตรียมเอาไว้ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งกระทะเทน้ำตาล เติมน้ำนะคะ เคี่ยวจนน้ำตาลละลาย แล้วพักทิ้งไว้ให้เย็น ก่อนนำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมมะม่วงที่หั่นไว้แล้ว ฝาภาชนะแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แช่เย็นประมาณ หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ ก่อนเราจะนำออกมารับประทาน รสชาติมะม่วงจะได้หวานอมเปรี้ยวตัดเค็มนิดหน่อย กรอบหอมอร่อยกำลังดีไม่ต้องจิ้มพริกเกลือเลยค่ะ
อะไรลูก อย่าลืมกดติดตามให้เราได้นะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ <laughs> บ๊ายบายแมว บ๊ายบาย